นี่นะครับกำลังออกไปวิ่งแล้วนะครับป้าลุง พี่นาจากินเยอะแต่พี่นาจาก็ออกกำลังกายแล้วนะครับตอนนี้
ไอ้รองเท้าเกงไอ้รองเท้าโยน
เก่งมากเลยพี่นาจา ขา
พ่อไม่ต้องติดแล้วได้ไหมไม่ต้องติดพลาสเตอร์แล้วได้ไหมแผลแห้ง
โอเคครับ
1 2 3
โอ้นี่น้องมะลินะครับ วอร์มร่างกายก่อนจะออกวิ่งนะครับน้องมะลิ นู่นพี่นาจาดูพี่นาจายังใส่รองเท้าไม่ได้เลยครับ ใช่ วันนี้เป็นวันที่2นะครับวันที่อะไรพี่ยาวันที่2ใช่ไหม โอเค อาทิตย์หนึ่งเราวิ่งเราออกกำลังกายวันละอาทิตย์ละกี่ครั้ง2 ครั้งพอนะ3เหรอ โอเคโอเคครับ ทำไมคะ อะไรพี่จาเสียงอะไรดัง
สองก็รู้แล้วช่างมันแปด
อะไรนะ เจ็บอะไร เจ็บจุกอ่ะพ่อเสกให้มา เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
น้องเอาไปหาใช่ไหม
เดี๋ยวยังพ่อหาใบไม้ก่อนเดินไปเร็ว
พ่อนี่ไงใบไม้
ปนมมือ ปนมมือพ่อต้องคาถาให้น้องเจ็บจุกใช่ไหม ขอให้น้องมะลิคนสวยน่ารักที่สุดของพ่อ
สวยมาก
หายจากปวดท้อง เพียง เอา เดี๋ยว
พี่แจ๊
นี่ เอา
สวยมากมั้ง
นี่เอาปิด เอา
เฮีย
สาธุเร็วสาธุก่อน
จ๋าจู
สาธุ ไหนอ่ะ เร็วๆวิ่งก่อน เก่งมาก นับด้วย แล้วก็ฝั่งนี้มือเดียวสองมือฝั่งนี้เลยสองมือไปจับสองมือ เก่งมากตบมือตัวเองหน่อย ความสุขของใคร
ทางตัวของพ่อ
ความสุขของพ่อของพี่ของน้อง
จุกอกแล้วจ้า จะตาย
เป็นไงบ้างวันนี้
สบายก็แย่
ทรมานไหม ทรมานกับชีวิตมากไหม ทรมานกับชีวิตจัดเลยเหรอ เร็ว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  ไม่เล่นไม้ตั้งไว้ วิ่ง จะถึงแล้วจะถึงแล้วครับ
อะไรที่ใกล้มากเลย
วิ่ง วิ่งไปต่อเลย วิ่งไป
ตาย
ไม่ตาย ไม่เป็นไรตายก็เดี๋ยวโป๊กจะเกิดใหม่
ก็แย่แล้วใครจะตายเกิดไหนนะ
น้องวิ่ง วิ่งค่ะ เอาเร็วๆ เก่งมาก ถึงแล้ว กินนมนะกินนมนะเดี๋ยวซื้อนมให้คนละกล่อง
พี่จะซื้อเองจะเอานมเลย
โอเค น้ำเปล่าไว้กินที่บ้าน สู้สู้ สู้เร็ว เร็ว